สวัสดีค่ะ วันนี้ชุดเก็บเห็ดสำหรับวันนี้นะ หนาว ค่อนข้างจะหนาว 14 องศา มาถึงก็เจอเลยสองดอกประเดิม หลังจากที่ไม่ได้มาหนึ่งวันนะ ดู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 เห็นไหมคะ ดีงามมากสดเลย ยังละอ่อนอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย ดีงามมากเลยค่ะ กำลังสดเลย baby baby เนี่ย yummy crispy and good เนี่ย perfect มาก baby นะ not old good fresh very fresh and young. This good size for red oak bonnet. Beautiful, beautiful so much. Russula เอ้ย Russula yellow Russula ถ้าเจอกินได้ค่ะ เห็ดนี้กินได้นะคะ กินแล้วค่ะ อร่อยด้วย แอบตรงนี้ อุ้ยอ่อนมาก โอ้ย this the one I like, the best one, the best one. This very fresh and young red oak bonnet. Russula yellow หนอนกินหน่อยนะ ฝนมันยังไม่ตกเลยนะ แห้งเลยดินแห้ง ไม่ได้ รัสซูล่าอีกแล้วค่ะ โอ้สดสด fresh, very fresh and young, medium young, <laughs> medium young, good enough for eat. รัสซูล่า รัสซูล่าเยอะนะ ขาไก่เจอแค่สามดอก วันนี้ไม่ค่อยมียุงนะ แต่ก็มากัดหน้าอยู่ กัดตามตัวไม่ได้ก็มากัดหน้า ฉีดยาแล้วก็โอเค ยาตัวแรง ฉีดตัวอ่อนนั่นไม่ได้เรื่องเลย ฝนมันไม่ตกมันไม่ค่อยมี ถ้าฝนตกสักครั้งหนึ่งนะ ดีมากเลย เมื่อวานร้อนวันนี้หนาว โอ้โอ้ดอกที่สี่ขาไก่ เอ้ยเห็ดผึ้งขาลายไม่ใช่ขาไก่พูดผิด ดอกที่สี่ของวันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายนะ ภาษาอังกฤษเรียก red oak bolete นะคะ ตระกูลเห็ดผึ้งค่ะ อันนี้แก่ไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ A bit old but okay, not too dark, okay, perfect. อีกดอกนึงอยู่ตรงนั้น อ่อนตรงนั้นดอก One more, one more baby there. นี่ที่เราต้องการ baby baby ดอกนิดนึง โอเคอยู่ Baby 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 yummy. ดอกที่ 6 ของวันนี้สวยงามค่ะ Number 6 of bolete, red oak bolete, number 6 for today. <laughs> Nice, nice one. นี่ Charcoal burner, Russula charcoal burner อ่อนเดี๋ยวออกเลย Charcoal burner นะคะ รัสซูล่าทานได้นะคะ สีอาจจะพิลึกพิลึกนะคะ ออกเขียวๆ ไม่ไหม้ยังไงไม่รู้นะ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อรัสซูล่านะ ตระกูลรัสซูล่า ชื่อ charcoal burner นะ ตระกูลรัสซูล่า Charcoal burner อันนี้ก็ใช่แต่ว่าข้างจะแก่ดิ old <laughs> super old เลย แก่มาก Charcoal burner ค่ะ อันนี้ก็ charcoal burner. Yellow Russula ค่ะ Baby yummy ค่ะ Baby yummy ค่ะ แบบนี้นะคะ Baby yummy ดีมาก Super perfect. อันนี้แก่หน่อย อันนี้ a bit old นะ but okay, still fresh, look fresh. เอ้ย not old, look fresh, so fresh, not old, not old, perfect. สี่ดอกติดกันเลย ก็ใช้มีดตัดโคนกันนะ แต่เราถือไม่ถนัดนะ ถือกล้องด้วยไม่ถนัด สี่ดอกเลย เหยียบนะ ถ้าเอามีดตัดโคนก็จะดึงง่ายหน่อยนะ Perfect, perfect, fresh, very fresh. มีหนอนกินไปวะ มีตัวอะไรกินไปหน่อย ยังใช้ได้จ้า ยังใช้ได้นะคะ Fresh อ่อนเลยละ ละอ่อนเลยอันเนี้ย อันนี้ก็ตระกูลเดียวกันแต่คนละชื่อ อันนี้จะหน้าแดงๆ รัสซูล่าเหมือนกันนะ กินได้นะคะ กินมาแล้วนะคะ เห็ดหน้าแดง เห็นเพื่อนเรียกเห็ดหน้าแดง ตระกูลรัสซูล่าเนี่ยแหละค่ะ ตระกูลรัสซูล่า Russula species. There are many Russula species, many colors. ดีค่ะ วันนี้เราจะเข้าป่ากันนะคะ วันนี้ชุดสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะหนาวนะคะ เมื่อกี้หนาวกว่านี้ ชุดเข้าป่านะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย อันนี้ toxic แน่นอนเลย อันนี้ toxic one นะคะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ inedible นะคะ ตระกูลอามิตานะคะ มีชื่อต่างหาก ชื่ออะไรคริสเต้อะไรสักอย่าง Amanita species toxic one ในส่วน เหยียบมันไป โอ้ย นี่ แก่งักไปแล้ว มาไม่ทันนะลูกเอ๋ย แม่มาไม่ทันค่ะลูก ดูสิ ดูข้างใต้ดิ โอเคไหม แต่รากยังโอเคนะ แต่บางคนเขาก็เอานะแบบเนี้ย แต่ว่ามันก่อย มันแก่ไปแล้วฟองน้ำมันหลุด บางคนเขาก็ตัดใต้ฟองน้ำออกแล้วก็ยังกินได้นะ แต่เราไม่ชอบ เราชอบแบบอ่อนๆ ตรงนี้มีหลายดอกแต่แก่แล้ว เดี๋ยวดูดอกนี้สิ โอ้โห งักเลย ดำปิ๊ดปี๋ไม่เอาแล้ว ทุกคน โอ้ กลับมาเจอที่เก่าสองดอก ว่าจะกลับบนถนนแล้วนะ ไม่เข้ามาทางนี้ เอาสามดอก เดินเจออีก เอาสี่ดอก อยู่ติดกันคู่กันสองดอก ตรงนี้ ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง โอ้ รัสซูล่าค่ะ ชอบแบบนี้ อ่อนๆ แล้วอ่อนมากเลย หักรากหลุด จะกลับอยู่แล้วเนี่ย เดินเจออีก เอ้า บางทีมันดูไม่ทั่วนะ มันหลงตานะ เห็ด เออ มันดูไม่ทั่ว ที่เดียวกันหกดอกเนี่ย นี่แก่ไหม เหมือนจะแก่ แต่ก็ยังใช้ได้นะ อันนี้เหมือนนุ่นอะไร เหมือนนุ่นเลย ฝรั่งมีต้นนุ่นด้วยเหรอ เยอะเลย อันนี้เห็ดวันนี้